สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งเอเชียฝั่งยุโรปนะจ๊ะเนาะมื้อนี้พี่พรสิมาตัดตูดหอยจ้ะ ตัดตูดหอยไปแกงขั่วหอยนะจ๊ะเนาะ หอยขมจ้าหอยขมพี่น้อง พี่อำพรสิมาตัดตูดมันก่อนนะจ๊ะเนาะสิไปแกงนะจ๊ะเนาะ หน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้อง อันนี้พี่พรบ่ได้ซื้อเด้อจ้ะพี่พรไปงมมานะจ๊ะเนาะ มื้อนี้สิมาแกงขั่วหอยให้พี่น้องกินนะพี่น้องเนาะเบิ่งตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง นี่นะจ๊ะเนาะพี่พรก็ตัดตูดหอยเสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวพี่พรจะเอาไปแกงคั่วหอยนะจ๊ะเนาะให้กินนะให้พี่ให้น้องกินนะจ๊ะเนาะ ตัดตูดเสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะ ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องจ้า นี่ก็จะเป็นใบชะพูนะจ๊ะนะ ใบชะพู เก็บมาแล้วนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพี่พันธุ์สิไปแกงให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ ไปไปแกงให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะเนาะ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าแกงคั่วหอยขมนะจ๊ะเนาะ พี่พรก็มาถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ บ่มีไอ้ คนจับกล่องให้บ่มีขากล่องนะจ๊ะเราจะถ่ายเองนะจ๊ะนะ นี่จ้าน่าทานบ่พี่น้องจ้าน่าทานไหม เดี๋ยวสิใส่ไปสักครู่นะจ๊ะนะใส่ไปสักครู่แล้วก็เอาออกนะพี่น้องนะ เสร็จแล้วหน้าตาก็สิออกประมาณนี้พี่น้องจ้า มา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 แกงกินแกงคั่วหอยขมกับพี่พรนะจ๊ะน้องมาเด้อพี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อ แซ่บๆน้ำพี่พรเด้อจ้าเด้อมามามาแซ่บๆน้ำพี่พรจ้า